อ่าสวัสดีครับพบกับผมกับ Arc TJX Gaming อีกครั้งนะครับ ในที่สุดนะครับซีซั่นสี่ป่ะวะ <laughs> เฮียผมผมไม่ได้เล่นเกมนี้มันสักพักหนึ่งแล้ว คือจนตอนนี้ผมลืมไปแล้วเว้ยว่าแม่งซีซั่นอะไรซีซั่นสี่มั้งหรือซีซั่นห้าเอาเป็นว่ามันเป็นซีซั่น reload ใหม่ละกันนะครับผม จริงๆผมก็ค่อนข้างที่จะ skip ไปสักพักหนึ่งเนื่องจากผมไปเล่น Battlefield สองพันสี่สิบสอง มานะครับผมแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยจนกระทั่ง Reload เนี่ยซีซั่น reload เนี่ยผมถึงได้กลับมาเล่นนะครับผมก็จริงๆตั้งใจจะมาปลดล็อกปืนใหม่ จริงๆก็ตั้งใจจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับปืนใหม่เนี่ยนะครับผมเป็นปืน AUG นะครับ เอ ยู จี หรือว่าถ้าเป็นปืนในเกมเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า ABR นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันก็มีมาตั้งแต่สมัยใน Cold War นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นปืนเอ่อ three burst นะครับ three burst round นะครับก็คือยิงทีละสามนัด ก็จะเหมือนกับ Cold War เลย แต่ผมรู้สึกว่าใน Cold War มันโหดกว่านี้ตึงกว่านี้นะ พอมาอันเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบ เบาอะคือจริงๆมันก็ยิงประมาณ สี่ นัดตาย แล้วก็ burst ระหว่าง burst ค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่พอนะครับ ถ้าเจอพวกตึงๆเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะสู้ยากเหมือนกัน นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอของแต่งปืนนะครับผมแนะนำของแต่งปืนว่ามีอะไรบ้างนะครับทำให้ปืนนี้แม่งโหดมากๆเลยเมื่อเลเวลคุณเต็ม ฉะนั้นใครที่เพิ่งปลดล็อกนะครับผมก็ให้เวลามันหน่อยนะครับอดทนกับมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลคุณถึง สามสิบเก้า เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าปืนโหดมากนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดู บิวปืนกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าหากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Arc TJX Gaming นะครับแล้วก็จะพยายาม feed คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ FPS เกม FPS อ่ะบ่อยๆนะครับก็จะมีไลฟ์บ้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่อารมณ์นะครับ ช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยหายไป ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างเหมือนกับ burn burn นิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เข้าไปที่ loadout นี่นะครับ นี่นะครับของแต่งนะครับประมาณนี้เลยครับผม คือผมใช้ suppressor ด้วยความที่ปืนน่ะมันค่อนข้างนิ่งอยู่แล้ว แล้วยิงประมาณ สี่ นัดตายนะครับผม ฉะนั้นผมก็จะใช้ suppressor มันทำให้เราไม่ไปโผล่บนแผนที่นะครับผม แล้วก็ทำให้เวลาเรายิงคนหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งมันจะไม่มาหลอยเรานะครับผม แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยสำหรับปืนนี้อย่างที่ผมบอกนะปืนนี้มันกากตอนต้น แต่ว่าช่วงปลายอ่ะช่วงท้ายนี่คืออย่างโหด เพราะว่ามันมีของแต่งชิ้นนี้ครับผม ของแต่งชิ้นนี้ชื่อว่า Full Auto Rapid Fire นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปลดล็อกได้เมื่อไหร่ใช้ทันทีนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้ปืนคุณทันทีเลย หลักๆนะไฟไฟเอ่อไฟ mod ต้องมีนะครับผมตัวเอ่อ Auto Full Auto Rapid Fire นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกแบบเอ่อเนี่ย vertical foregrip นะครับผม เป็นเอ่อ gain twist barrel นะครับผม ถ้าใช้ของแต่ง ห้า ก็เอาอันนี้ออกได้นะครับ แล้วก็เอา extend mag ออกได้นะครับ แล้วก็พวกเอ่อ quick draw riser อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้โดยรวมมันจะทำให้ปืนยิงดีขึ้นมากเลยนะครับ ยิงประมาณ สี่ นัดตายนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้จอยกัน นี่นะหนึ่งสองสามสี่เห็นปะ ก็คือเท่ากันกับตอนเป็น burst เลย นะ คือเอาจริงๆพวกปืน burst ถ้ามันสมมติว่ายิง สาม นัดตาย burst เดียวตายคือจบ เดี๋ยวนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง อันนี้มัน มันต่อให้เป็น burst คุณก็ต้องยิงสอง burst ยกเว้นแต่ว่าใกล้จริงๆ หรือติดหัวไปด้วยอะไรเงี้ย ฉะนั้นผมเลยมองว่าอ auto เนี่ย full auto เนี่ย full auto mod เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรของโคตรจำเป็น ช่วงแรกผมเล่นกับเพื่อนก็คือโวยวายบ่นกันคือปืนมันไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าปืนมันดีมากดีมากผมบอกมันดีตรงไหนวะอย่างที่บอกนะครับผม ถ้าคุณใช้ตัว full auto เนี่ยเกมจะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ ยิงสี่นัดตาย แล้ว ปืนมันจะดีดนิดนึง แต่ผมมองว่าถ้าสมมติว่าคุณคุม recoil ได้เนี่ยก็คือโอเคเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณคุณคุม recoil ไม่ได้เนี่ย ผมก็จะแนะนำให้เปลี่ยน ของแต่งนะครับผมจาก muzzle เนี่ยจาก suppressor เนี่ยให้เป็น compress เอ่อ compensator นะครับผม ซึ่งอันนี้มันจะช่วยลด recoil การคลิกกับ vertical recoil control ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้ก็จะเป็นอีก option หนึ่งนะครับผม เห็นปะมันจะยิงนิ่งขึ้นมากเลย อืม โคตรนิ่งอ่ะจริง อืม ก็เป็นสอง option นะครับผม แต่อันนี้มันก็จะสไตล์แบบโกลาวหน่อย ก็คือแบบสไตล์แบบวิ่งลุยบุกอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยู่กับ play style นะครับผม แต่ผมมองว่า ของแต่งสองชิ้นที่จำเป็นเนี่ยสำหรับปืนเนี้ยก็คือ Rapid Fire กับ ปากกระบอกปืนนะครับผม นอกนั้นก็แต่งตามผมได้เลย คิดว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่มากนัก โอเค โอเค ต้องเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม ระหว่าง suppressor กับ compensator เนี่ย คือ compensator เนี่ยมันนิ่งกว่าก็จริง แต่ suppressor เนี่ยมันดีดคุณดีดปืนคุณเข้าหัวบ่อยมากนะ จากที่ผมลองมาเนี่ย คือถ้าเป็นระยะกลางเนี่ย หรือระยะไกลอ่ะ คือมีหลายครั้งมากๆนะครับผมที่ผมจะได้ headshot แบบงงๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าปืน ABR เนี่ยยิงไปเรื่อยๆ แล้วมันดีดขึ้นไปข้างบนเป็น vertical recoil เป็นเส้นตรงข้างบนเลย แล้วแบบนั่นแหละ มันวิ่งเข้าหัวเลยกระสุนนัดที่สามนัดที่สี่อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่ากระสุนนัดที่สามเข้าหัวก็คือเรียบร้อยเลยครับผม เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยนะครับ สามารถสำหรับฝั่ง ฝั่งศัตรูก็ไปเกิดได้เลยนะครับ อันเนี้ยผมก็เลยยังคงที่จะเน้นแนะนำไปทางลองใช้ suppressor ดูก่อน ถึงแม้ว่าปืนจะดีด แต่ว่ามันดีดไปในทางที่ดี มันดีดเข้าหัวเลย โอเคครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ลองดู gameplay กันต่อนะครับ เนี่ยอย่างสถานการณ์เมื่อกี้บอกเลยถ้าเป็นถ้าไม่มี e rapid fire หรือ full auto นั้นอะ จบสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันวิ่งเข้ามาก่อน โอเค ไม่เป็นไร เข้าใจได้ นะครับผม เออ แล้วก็ผมจะบอกอย่างมันเหมือน Ghost มัน bug อยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ Ghost นินจามัน bug อยู่นะ ก็คือเหมือนกับเวลาเราใส่นินจาแต่เรายังได้ยินเสียงเท้าตัวเองอยู่อะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ bug นะ เออ คุณผู้ชมมองยังไงก็ลองดูนะครับผม ลองคอมเมนต์มาดูว่าเป็นไงบ้าง โอเคครับสำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมปล่อยให้คุณผู้ชมดื่มด่ำกับ gameplay ที่เหลืออยู่นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
One by.
โอเค
Lead die.
Moonshot. Tango down. Eyes on enemy. Hostile maneuvering. Just getting warmed up.
U A V standing by.
Requesting recon above.
U A V commencing surveillance operation.
Enemy assault pack.
U A V flight time fifty percent on my mark. Mark.
Snipers down. Move up. Hostile shooter.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Hand cannon locked and loaded.
Hostile down.
Throwing stun.
That's their kill.
A B R standing by for tasking.
Heads down. Sniper. Snipers down. Move up.
Your assault pack destroyed.
Moving hand cannon. Enemies rearming. Fifteen by.
Requesting recon above.
Snipers down. Move up. Enemies rearming.
Ya ya ya.
Sims requesting Watchdog Helo on my grid.
Sini sini.
Wasted. Five in a row. Deploying A G R.
Hostile U A V established overhead.
U A V available for tasking.
No medals for second place. Crush those dirtbags.
What's your target I D? Requesting recon above.
U A V in the turn. We have eyes on.
Tally.
Crimson's falling back. Hell of a show today, Black Ops.
All targets secured. Well executed, people. On the roll now.